สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่อภูมินะครับ มาจาก Reviv Community เราเป็นกลุ่มผู้บริโภคจิตอาสา ที่ต้องการสร้างวัฒนธรรมการซ่อมและการใช้ซ้ำนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยหันมาใช้สิ่งของได้นานขึ้น หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าวันนี้ทำไมผมต้องมาพูดเรื่องการซ่อมด้วย ทำไมเราไม่ซื้อใหม่ จริงๆแล้วการซ่อมมันมีความจำเป็นมากกว่าที่เราคิดนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาขอแชร์เหตุผลให้ทุกคนฟังว่าการซ่อมมันดีต่อเราและต่อโลกของเราอย่างไรบ้าง แล้วเราจะผลักดันเรื่องนี้ยังไงในสังคมครับ เวลาคนพูดถึงการลดขยะหรือว่าการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามักได้ยินแบรนด์หรือสื่อพูดถึงการรีไซเคิลบ่อยมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการรีไซเคิลเนี่ยมันเป็นการเก็บรักษามูลค่าของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ให้เราสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าการรีไซเคิลนะครับ มันไม่ใช่วิธีการเก็บรักษามูลค่าวิธีการเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่วิธีการที่เราควรทำก่อนเป็นอันดับต้นๆด้วย ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ มีเรียกเราเรียกว่า value hill หรือว่าเนินเขามูลค่าของทรัพยากรนะครับ ที่แสดงถึงการเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลงของมูลค่าทรัพยากรตลอดวงจรชีวิตของมัน ตั้งแต่เราผลิตสินค้า เราใช้มันนะครับ แล้วเราก็โยนมันทิ้งไป การผลิตสินค้านะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพยากร เพราะว่ากว่าจะมาเป็นสินค้าในมือของเรา เราต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็แรงงานคนมากมายตลอดกระบวนการผลิต ซึ่งพอเราไต่ภูเขานี้ไปเรื่อยๆนะครับ มูลค่าของมันก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ทันทีที่เราเลิกใช้มันแล้วนะครับ แล้วโยนมันทิ้งไปเนี่ย มูลค่าของมันก็จะสูญหายลงไปเลย ทีนี้วิธีการที่เราจะเก็บรักษามูลค่าเหล่านั้นไว้ไม่ให้สูญหายไปนะครับ ก็คือการตักเก็บมูลค่าตรงจุดเหล่านั้นที่มันกำลังจะสูญหายไป เราเรียกการตักเก็บหรือการช้อนตักมูลค่านี้ว่า circular economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนั่นเองครับ หลายคนในห้องนี้น่าจะเคยได้ยินถูกไหมฮะ จากภาพนี้ครับจะเห็นได้ว่าการตักเก็บมูลค่าเนี่ยสามารถทำได้หลายจุดเลย ตั้งเริ่มตั้งแต่การซ่อมสินค้านะครับ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ หรือถ้าเราไม่ใช้ต่อแล้ว เราก็ส่งต่อให้ผู้อื่นนะครับ ให้เขาไปใช้ต่อ ถ้ามีคนรับต่อ เราก็สามารถขายคืนให้กับผู้ผลิตได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสินค้ามันมีชำรุด หรือว่ามีตำหนิแค่นิดหน่อยนะครับ ผู้ผลิตเขาสามารถเอาไปซ่อมในโรงงาน แล้วก็ไปขายต่อเป็นสินค้า refurbish ต่อได้ครับ ถ้ามันซ่อมไม่ได้แล้วนะครับ ผู้ผลิตยังสามารถถอดประกอบเอาชิ้นส่วนที่ยังมีประโยชน์นะครับ สามารถไปแปรรูปในโรงงานผลิตเป็นสินค้าใหม่ขายต่อได้ ทีนี้เมื่อทุกอย่างมันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ เราถึงจะส่งมันไปรีไซเคิล ดังนั้นประเด็นที่ผมอยากจะชี้ในภาพนี้นะครับ ก็คือว่ายิ่งเราตักจุดตักเก็บมูลค่าเหล่านี้ในจุดที่อยู่บนเนินมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะหยิบยิ่งเก็บรักษามูลค่าของทรัพยากรธรรมชาติได้มากขึ้นเท่านั้น ซึ่งการตักเก็บที่ดีที่สุดก็คือการซ่อมนั่นเองครับ เพราะว่ามันไม่มีการสูญหายของมูลค่าทรัพยากรไปเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเทียบกับรีไซเคิลเนี่ยที่อยู่ตรงตีนเนินเขา ดังนั้นการรีไซเคิลนะครับจึงเป็นวิธีการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดในมุมของ Circular Economy แต่สังคมตอนนี้เราซ่อมของกันน้อยมากๆครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับการซ่อมเนี่ยมันเป็นเรื่องลำบาก มันเสียเงินเสียเวลาซื้อใหม่เลยง่ายกว่าถูกไหมฮะ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าที่การซ่อมมันจริงๆมันลำบากเพราะอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาจะไปซื้อของแต่ละครั้งนะครับ ความรับผิดชอบของการตัดสินใจความรับผิดชอบในการที่เราต้องไปซ่อมเนี่ยมันตกอยู่ที่ผู้ผู้บริโภคหมดเลยนะครับตั้งแต่การที่เราต้องไปตามหาร้านซ่อม ไปเช็คว่าร้านซ่อมที่เราเจอแล้วคุณภาพดีพอหรือเปล่า นะครับหรือถ้าเราเลือกซ่อมเองนะครับ เราก็ต้องไปตามหาอุปกรณ์ซ่อมที่มาที่มาซ่อมเปลี่ยนนะครับหรือว่าจะต้องไปศึกษาวิธีการซ่อม เราต้องทำเองหมดเลยนะครับไม่มีใครช่วยเรา พอเราคิดถึงเวลาแล้วก็ราคาที่ต้องจ่ายไปเนี่ยมันก็ได้แต่ปลงว่ามันไม่คุ้มค่าซะเลย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าที่การซ่อมมันเป็นเรื่องลำบากทุกวันนี้นะครับมันเป็นเพราะว่าสินค้าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราซ่อมรักษาแต่มันถูกออกแบบมาให้เราซื้อใหม่ตลอดเวลาครับ ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนนะครับหลายคนก็น่าสังเกตว่าสินค้าในปัจจุบันตอนนี้มันพังหรือมันเสียง่ายมากนะครับแล้วก็การซ่อมรักษามันก็ยากขึ้นด้วยนะครับที่มันเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยซื้อของใหม่แทนการใช้ของของเขาได้นานที่สุดนะครับ เราเรียกกลยุทธ์ทางธุรกิจนี้ว่า Planned Obsolescence หรือการออกแบบให้หมดอายุขัย ซึ่งการออกแบบนี้สามารถทำได้หลายวิธีเลยนะครับเช่นการใช้วัสดุที่พังหรือชำรุดง่ายทำให้เราต้องเปลี่ยนใหม่บ่อยๆการใช้อุปกรณ์ชิ้นส่วนพิเศษนะครับในการประกอบเป็นสินค้าพอเวลามันพังแล้วเนี่ยเราจะไปหาซื้อเปลี่ยนก็หายาก หรือการประกอบสินค้านะครับให้มันซับซ้อนมากทำให้ตัวผู้บริโภคหรือว่าร้านซ่อมเนี่ยแกะออกมาซ่อมลำบากไม่อยากซ่อม หรือการที่ตัวแบรนด์นะครับเราเขายึดถือครองข้อมูลการดูแลรักษาสินค้าไม่เผยแพร่ออกไปนะครับทำให้เราหรือว่าร้านซ่อมเนี่ยซ่อมสินค้าได้ไม่ถูกวิธี การการทำของแบรนด์อีกอันทำได้นะครับก็คือการทำให้ราคาของการซ่อมเนี่ยมันฟังดูแล้วมันไม่คุ้มค่าเท่ากับการซื้อใหม่นะฮะ หรือแม้กระทั่งในเชิงจิตวิทยาเองนะครับแบรนด์สามารถทำการตลาดกับสินค้าใหม่เพื่อให้ผู้บริโภคผู้บริโภครู้สึกว่าสินค้าที่เรามีอยู่ตอนนี้มันไม่ดีพอแล้วมันหมดอายุขัยทางจิตใจไปนะครับทั้งทั้งที่นวัตกรรมของสินค้าอันใหม่นั้นนะครับแทบไม่ได้ต่างไปจากสินค้าเดิมเลย กลยุทธ์ทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นการบั่นทอนแล้วก็ยึดอำนาจของผู้บริโภคในการที่จะซ่อมรักษาสินค้าไม่ว่าเราจะอยากซ่อมมันหรือไม่ก็ตาม แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราหันมาส่งเสริมการซ่อมมากขึ้น สิ่งที่เราจะได้นะครับมันไม่ใช่แค่การที่เราจะได้ซ่อมรักษาสินค้า แต่ในฐานะผู้บริโภคเราจะได้เข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีขึ้นอีกด้วย เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการซ่อมเนี่ยมันคือการมีสินค้าที่คู่ควรแก่การซ่อมก่อนนะครับ เช่นสินค้าที่คงทน สภาพดี ซ่อมง่าย มีโมเดลธุรกิจ ไม่ว่าแล้วก็การบริการนะครับ ทั้งในเชิงของข้อมูล แล้วก็วิธีการ แล้วก็ราคาเนี่ยเหมาะแก่การซ่อม ผมขอยกตัวอย่างสินค้าให้ทุกคนฟังอันหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนสาวก Apple ในห้องนี้ น่าจะเล่าให้ผมฟังได้อยู่แล้วว่า Apple มันเจ๋งยังไงบ้าง แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า iPhone ของคุณเนี่ยกำลังจะซ่อมและดูแลรักษาง่ายขึ้น ใครที่ใช้ iPhone สิบสี่ นะครับ คุณรู้ไหมว่า iPhone ของคุณรุ่นนี้ซ่อมง่ายกว่ารุ่นก่อนๆ เพราะว่าตั้งแต่ iPhone แปด เป็นต้นมานะครับ iPhone สิบสี่ เป็นรุ่นแรกเลยที่เวลาเราทำกระจกด้านหลังแตกนะครับ เราสามารถถอดมันจากด้านหลังโดยใช้เวลาไม่กี่นาที เทียบกับรุ่นก่อนๆที่เราต้องถอดเรือทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอามันออกมา หรือใครที่ใช้ iPhone สิบห้า นะครับ ผมขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าตอนนี้คุณมี iPhone รุ่นแรกที่ใช้สาย ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ ต่อจากนี้เวลาคุณทำสายขาดนะครับ หรือว่าสายที่มันชอบเปื่อยนะฮะ หรือว่าทำสายหาย เราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เราสามารถหาสาย ยู เอส บี ซี ในบ้านมาใช้แทนได้ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้นะครับ Apple เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาคิดถึงลูกค้าหรือว่าเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ แต่มันเกิดจากการเรียกร้องของภาคประชาสังคมในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ที่ผลักดันให้ภาครัฐต้องทำเรื่องสิทธิ์ในการซ่อมอย่างจริงจังจนถึงขั้นออกเป็นนโยบายและกฎหมาย จนทำให้นะครับ แต่ก่อน Apple เป็นแบรนด์ที่ต่อต้านสิทธิ์ในการซ่อมอย่างจริงจังเลย ก็คือใช้อำนาจในการปัดเป่าหูภาครัฐ เพื่อยื่นเลื่อนตัวนโยบายสิทธิเสรีสิทธิในเสรีภาพในการซ่อมออกไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับจริงๆเมื่อไม่กี่ปี <laughs> เมื่อปีที่แล้วเองนะครับ Apple เพิ่งจะหันมาสนับสนุนสิทธิ์ในการซ่อมอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ โดยที่อเมริกานะครับ ทาง Apple เขาจะเริ่มปล่อยคู่มือการซ่อมรักษา แล้วก็เริ่มเริ่มขายตัวอุปกรณ์การซ่อมเนี่ยให้กับผู้บริโภคแล้วครับ ไม่แน่นะครับในอนาคตเราจะได้เห็น Apple ออกแบบ iPhone เหมือนกับมือถือที่ยั่งยืนแล้วก็ซ่อมง่ายที่สุดในโลกอย่าง Fairphone ก็ได้ สมาร์ทโฟนมือถือเจ้านี้นะครับยังไม่มีขายในไทย แต่ว่าเจ้าของมือถือเนี่ยสามารถซ่อมเปลี่ยนแบตโดยใช้เวลาไม่ถึงนาที ซ่อมเปลี่ยนแบตนะครับ เขาสามารถแกะด้วยมือแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเลยนะครับ ถ้าเราจะซ่อมส่วนอื่น เราก็สามารถใช้ไขควงหัวเดียว ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นในการแกะมันออกมา ในด้านของประกันเองนะครับ Fairphone เขาให้ประกันกับลูกค้าถึง ห้า ปี เพราะเขาเชื่อว่ามือถือเครื่องหนึ่งที่เราใช้เนี่ยควรอยู่ให้ได้อย่างน้อย แปด ปีด้วยกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการส่งเสริมการซ่อมนะครับ นอกจากจะเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดแล้ว อีกประโยชน์ที่สำคัญของมันคือเป็นการคืนอำนาจและสิทธิ์ของพวกเราในฐานะผู้บริโภคนะครับ ที่จะเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีขึ้น ทีนี้ย้อนกลับมาดูประเทศไทยครับ ภาครัฐและภาคเอกชนนะครับยังพูดถึงเรื่องการซ่อมน้อยมากๆ แม้ว่าเราจะมีการยกชูเรื่อง Circular Economy อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ตามนะครับ และผมก็ไม่คิดว่าเราจะได้แตะประเด็นนี้ในอนาคตอันใกล้นะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะในด้านของนโยบาย เพราะว่าการส่งเสริมการซ่อมเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้การสนับสนุนจากภาครัฐ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราอาสาเกือบ สี่สิบ คนนะครับที่อาศัยอยู่หลากหลายแห่งที่เนี่ยมารวมตัวกันใน Reviv Community แห่งนี้ เพราะพวกเราต้องการสร้างวัฒนธรรมการซ่อมและการใช้ซ้ำนะครับในสังคมไทยแล้วก็ผลักดันเศรษฐกิจของเราเนี่ยให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผ่านการซ่อมดูแลรักษาสินค้าที่เราผลิตเข้ามาในระบบเศรษฐกิจของเราครับ ในช่วง สอง ปีที่เราก่อตั้งมานะครับ เราได้มีการทำโปรเจกต์เล็กๆ มากมายเกี่ยวกับการซ่อมและการใช้ซ้ำ แต่ว่าโฟกัสของเราเนี่ยจะอยู่ที่อุตสาหกรรมแฟชั่นเป็นหลักนะฮะ แต่ปีนี้เนี่ยเรามีความพร้อมแล้วก็มีความต้องการที่จะผลักดันเรื่องการซ่อมออกไปในวงกว้างมากขึ้นนะครับ โดยเส้นชัยที่เราอยากเห็นของประเทศไทยนะครับ คือการที่ประเทศไทยมีสิทธินโยบายเกี่ยวกับการซ่อมขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองครับ ซึ่งการที่เราจะไปถึงเส้นชัยนั้นได้เนี่ยเราเชื่อว่าสังคมจะต้องเห็นความสำคัญของการซ่อมมากกว่านี้ก่อน ตัวทาง Reviv นะครับมีแนวทางที่จะผลักดันเรื่องนี้ด้วยกัน สาม วิธี วิธีแรกนะครับคือการทำให้ผู้บริโภคเข้าถึงแหล่งการซ่อมมากขึ้น เมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับเราได้มีการปล่อยตัว Repair Lifestyle Platform แห่งแรกของไทยออกไป ชื่อว่าวนๆนะครับ วนๆเป็นเว็บแพลตฟอร์มนะครับเข้าได้ทางเว็บนะครับตามเว็บนี้ เป็นเว็บแพลตฟอร์มนะครับที่เชื่อมต่อผู้บริโภคเข้ากับร้านซ่อมสินค้าเก่านะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าร้านซ่อมของคุณลุงคุณป้าตัวเล็กๆตามท้องถนนตามซอยได้นะครับหรือว่าจะเป็นร้านซ่อมของแบรนด์สินค้าขนาดใหญ่ วนๆจะทำให้ผู้บริโภคนะครับเข้าถึงแหล่งบริการซ่อมได้ง่ายขึ้นนะครับผ่านการที่เขาสามารถค้นหาแล้วก็ศึกษารายละเอียดของร้านที่ปกติเราจะหาอ่านที่ไหนไม่ได้นะครับ แล้วก็การที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเช็คอ่านรีวิวจากผู้ที่เคยใช้บริการของร้านนั้นแล้วครับ วนๆน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคแล้วนะครับแพลตฟอร์มนี้ยังเป็นประโยชน์ต่อร้านคุณลุงคุณป้าตัวเล็กๆที่ไม่ชำนาญการใช้สื่อตลาดสื่อออนไลน์ในการทำการตลาดอีกด้วยนะครับเราอยากให้เขามาเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็มามีส่วนร่วมในการทำ Circular Economy นี้ไปด้วยกัน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับคุณลุงคุณป้าเขาทำงานด้านนี้มาก่อนที่ผมหรือว่าแบรนด์บริษัทใหญ่จะออกมาชูเรื่อง Circular Economy ก่อนด้วยครับ แต่ว่าตัววนๆตอนนี้นะครับยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับ เราได้ออกแบบแพลตฟอร์มของมันให้มันสามารถเป็นเป็นเว็บไซต์นะครับที่สามารถเล่นบนหน้าจอมือถือได้นะครับอย่าไปเล่นกับหน้าจออื่นนะครับตอนนี้ขอแค่หน้าจอมือถือก่อนนะฮะ ตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับเรามีร้านซ่อมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยร้านนะครับแล้วก็ทั้งหมดในของในร้านนี้มีอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เป็นร้านซ่อมเสื้อผ้าทั้งหมด แต่ในอนาคตนะครับเรามีแผนว่าจะปรับพัฒนาให้ Won Won เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม อย่างแรกเลยคือเราอยากเพิ่มร้านซ่อมหลากหลายประเภทเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถ search หาร้านซ่อมในจังหวัดประเทศในจังหวัดอื่นๆได้นะครับ เพิ่มขนาดเขตในการค้นหาออกไป แล้วก็ปรับให้ user ของเรานะครับสามารถเพิ่มร้านเข้าไปเองได้ ไม่ว่าเขาจะไปเจอร้านซ่อมใหม่ๆที่ไหน หรือว่าตัว user อาจจะเปิดร้านซ่อมเองนะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆในอนาคตด้วยนะครับ ที่เราอยากจะทำก็คือ เช่น การปฏิทิน การทำปฏิทินกิจกรรมเกี่ยวกับการซ่อม หรือว่าการทำรีวิวสินค้าเชิงลึกเพื่อการซ่อมและการใช้ซ้ำครับ แต่ในตอนนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากทดสอบไอเดียก่อน เราอยากทดสอบไอเดียว่าสังคมตอนนี้ ชอบไอเดียนี้มากแค่ไหน อยากสนับสนุนไอเดียนี้มากแค่ไหนนะครับ เราเลยอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยไปลองเล่น Won Won เวอร์ชันทดลอง แล้วก็ไปให้ feedback ให้คำติชมกับเรานะครับ หากผลตอบรับเป็นไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็เราสามารถหา partner ที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มของเราในฐานะ non-profit platform ต่อไปได้นะครับ เราจึงจะพัฒนาต่อเป็นเวอร์ชันเต็ม วิธีที่สองของเราครับ คือการสร้างเครื่องมือให้กับสังคมในการผลักดันเรื่องสิทธิ์ในการซ่อม โปรเจกต์หนึ่งที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับ คือการออกแบบเกณฑ์การประเมินความซ่อมง่ายของสินค้า เพื่อที่เราจะได้ให้คะแนนสินค้าและตัวแบรนด์นะครับ คล้ายๆกับเกณฑ์การประเมินของประเทศฝรั่งเศส โดยเราจะมีการให้คะแนนในการประเมินของในด้านของการออกแบบสินค้า แล้วก็การให้บริการการซ่อมของแบรนด์นะครับ พร้อมทั้งยังมีการให้ตัวอย่าง ในว่าแบรนด์ตัวไหนเป็นแบรนด์ดีเด่นที่ได้คะแนนเยอะจากตรงนี้ เพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับพวกเราในฐานะผู้บริโภค ที่จะเอาไปใช้พูดคุยถกเถียงกับแบรนด์ในด้านสิทธิ์ในการซ่อมได้ เราเชื่อว่าแบรนด์ตัวแบรนด์นี้ตัวเกณฑ์การประเมินนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับภาคประชาสังคมนะครับ ในการที่จะเอาไปใช้เรียกร้องกับแบรนด์ให้ปรับตัว แล้วก็ให้กับภาครัฐเองนะครับ ที่จะเอาไปใช้ประกอบในการพัฒนาเป็นนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนในอนาคต หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะครับ เราคาดว่าจะได้ปล่อยเกณฑ์การประเมินนี้ออกไปให้สาธารณะได้อ่านดูนะครับ ช่วงต้นปีหน้า วิธีสุดท้ายครับ คือการกระจายความรู้เกี่ยวกับการซ่อมและการสร้าง community นักซ่อมในกลุ่มผู้บริโภค ตัวโปรเจกต์นี้จริงๆ ถูกเลื่อนมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็หวังแต่เราหวังว่ามันจะได้เสร็จภายในปลายปีนี้ ก็คือการจัดการจัดกิจกรรมที่เรียกว่า Repair Cafe กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมรายเดือนที่รวบรวมอาสานักซ่อมของหลากหลายประเภทนะครับ ให้มารวมตัวกัน แล้วก็สอนมาช่วยซ่อม แล้วก็ช่วยสอนผู้บริโภคให้ซ่อมของเป็นนะครับ ตัวกิจกรรมนี้จะจัดภายใต้เครือข่ายของ International Repair Cafe Network ซึ่งทั่วโลกตอนนี้เรามี Repair Cafe อยู่ทั้งหมด สองพัน กว่าแห่งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไปเห็นที่ไทยตอนนี้ เรายังไม่มีเลย ดังนั้นสิ่งที่เราอยากทำนะครับ ก็คือการนำร่องสร้าง Repair Cafe แห่งแรกในประเทศไทยขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอแนวคิดนี้ให้กับสังคมนะครับ แล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลเพื่อที่เราจะได้เอามาทำเป็นคู่มือการจัดทำ Repair Cafe ฉบับภาษาไทยนะครับ ให้องค์กรอื่นๆ หรือว่าใครก็ตามที่อยากจัด Repair Cafe ที่อื่นเนี่ยสามารถไปจัดต่อได้ และนี่ก็คือสามโปรเจกต์ที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับ ทั้งสามโปรเจกต์นี้นะฮะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเราอยากให้สังคมเนี่ยเห็นความสำคัญของการซ่อมมากขึ้น เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าสังคมเห็นความสำคัญของการซ่อมมากขึ้นแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น เพราะว่าทุกคนในสังคมจะถูกกระตุ้น ถูกผลักดัน ให้ต้องเผชิญหน้ากับคำถามใหญ่ๆทางเศรษฐกิจและสังคมที่ตอนนี้เราซุกมันซ่อนอยู่ใต้พรมมาโดยตลอด เช่นคำถามที่ว่าหากเป้าหมายของการพัฒนาเศรษฐกิจของเราคือการทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้น การบริโภคอย่างไม่สิ้นสุดในตอนนี้นะครับ มันยังเป็นวิธีการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจที่ตอบโจทย์เราอยู่หรือเปล่า นะครับ และถ้าไม่ วิธีการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตต่อจากนี้นะครับ มันควรมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ตัวชีวิตตัวชี้วัดใหม่ที่เราจะใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือถ้าเราต้องซื้อสินค้าใหม่แทนสินค้าเก่านะครับ นวัตกรรมแบบไหนที่คู่ควรแก่การซื้อจริงๆ มันใช่สินค้าใหม่ที่เปลี่ยนสีหรือเปล่า หรือว่าเป็นสินค้าใหม่ที่ดูหรูหราขึ้นไหม มีแกดเจิตเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยหรือเปล่า นวัตกรรมแบบไหนที่จะทำให้พวกเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆได้ ผมเชื่อว่าเหตุผลในการซ่อมของพวกเราต่อจากนี้นะครับ ถ้าเราหันมาเริ่มซ่อมแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิม จากแต่ก่อนนะครับที่คนรุ่นคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยเขาซ่อมของกันบ่อยมากๆ เพราะว่าเขาต้องการที่จะประหยัดเงิน วัฒนธรรมการซ่อมของเราและคนรุ่นหลังจากนี้นะครับ จะไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการประหยัดเงินเพียงอย่างเดียว แต่เพราะว่าเราเริ่มหันมาตั้งคำถามให้กับคุณค่าของสินค้าต่างๆที่เรามีอยู่ แล้วก็เราเพราะเราต้องปกป้องธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังเดียวของเรา เพราะถ้าเราไม่ทำเช่นนั้นนะครับ เราก็จะอยู่ไม่ได้ และเหตุผลในการที่จะซื้อสินค้ามาบริโภคก็จะไม่มีค่าอีกต่อไป ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากฝากไปในทอล์กของผมในวันนี้ก็คือ ผมอยากเชิญชวนทุกคนให้มาสร้างวัฒนธรรมนี้ไปด้วยกันนะครับ มาเห็นความสำคัญของการซ่อมมากขึ้น มาส่งเสริมสิทธิ์ในการซ่อม เพื่อที่สังคมของเรานะครับ จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเราในฐานะผู้บริโภคเองก็จะมีสินค้าที่ดีขึ้นใช้กันครับ ขอบคุณมากครับ